สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรครับ วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่บ้านคลองปูนตำบลคลองปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับมาติดตามผลการทำงานของเวอร์แพนไคโตซานและหญิงเกษตรครับปุ๋ยอินทรีย์ทางดินที่นี่ครับปรากฏว่าเจ้าของสวนแห่งนี้เขาใช้ทั้ง3ผลิตภัณฑ์ในการบำรุงดูแลรักษามาตลอดระยะเวลาของผลผลิตในชุดนี้ที่สำคัญครับเขาบอกเขาติดใจ มันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่การทำใบไปจนถึงการทำดอกและผลผลิตของเขาแปลกแตกต่างอย่างไรนั้นมาติดตามเขาครับเพราะวันนี้มาพร้อมกับผู้แนะนำผลิตภัณฑ์นะครับที่เรียกว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอท่านให้ความสำคัญเพราะท่านนั้นทำแล้วประสบความสำเร็จมาบอกต่อกับเจ้าของสวนรายนี้วันนี้ต้องขอสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่คือท่านแรกคือ
เฉลิมครับ
ครับ นามสกุลครับ
เฉลิมเชื้อภพครับ
เฉลิมเชื้อภพ
ครับ
มีชื่อเล่นไหมครับ
มีชื่อเล่นว่าซอครับ
พี่ซอผมขออนุญาตเรียกพี่ซอ
ครับ
นะครับผมจะไปเรียกลุงซอก็อายุก็ใกล้เคียงกันนะครับเอาเป็นเอาพี่ซอกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
อีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผม
ท่านมีชื่ออยู่แล้วว่า
ชื่อสุภชัยปุณตกิจชื่อคิดครับ
อ๋อพี่สุภชัยนะครับพี่คิดครับในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอให้กับสวนลุงซอผมขออนุญาตเป็นลุงซอกันแล้วกันมาสนิทกันดีกว่านะครับเพราะว่าเราก็ลุงด้วยกันนะครับ
ครับครับครับง่ายๆครับ ครับ
<laughs> ลุงซอเนี่ยครับ ตอนที่พี่คิดมาแนะนำให้ลุงซอเนี่ย ตอนนั้นพี่คิด ได้ทำอะไรมาก่อนครับถึงมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมาที่ลุงซอได้ครับ
ก็ใช้ทั้งปุ๋ยแล้วก็ทั้งฉีด ผงเวอร์แพน
ครับ
ฉีดใบทำต้น
ครับ
มันสมบูรณ์ใบเขียวดี ครับแล้วก็มาบอกต่อกับลุงครับ
อ๋อ
ให้ลุงมาใช้
ครับ
ตอนแรกลุงใบก็ไม่ค่อยดี
นะ
พอฉีดเวอร์แพนไปแล้วใบเขียวเข้มดี ครับผมครับ
อ๋อ ลุงซอครับ
ครับ
ตอนที่พี่คิดเข้ามาเห็นสวนของเรานั้นตอนนั้นสวนของเราเนี่ยทุเรียนเราอายุกี่ปีครับ
7 ปีกว่าๆครับ
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทองครับ
มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
64 ต้นครับ
64ต้นอายุ7ปี
ครับ
ตอนนั้นตอนที่เข้ามาแนะนำนั้นสวนของเราเนี่ย มันมีลักษณะเป็นยังไงครับถึงว่า
ลักษณะเนี้ยยอดเนี่ยจะเป็นไม้กวาดงั้นเลยเนี่ย
อ๋อ
พอใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรไปแล้ว มันดีอ่ะมันแทงใบแล้วผมก็ฉีดไดโรซานไปช่วย ใบแตกใบดีใบเข้มเขียว
อ๋อ
ดีครับแล้วก็มาพอมีดอกมีลูกผมก็ อาทิตย์ฉีดครั้งแล้วก็เพิ่มมาจากอาทิตย์มาเป็น15 วันครับ
ครับ
จนใช้อยู่ทุกวันนี้ครับ
อ๋อเราเริ่มต้นด้วยหญิงเกษตรก่อนเลย
ครับ
ตอนนั้นใช้ต้นละกี่ กิโล
ต้นละประมาณกิโลกว่าๆครับที่แรกเลย
ฮะและกี่วันครั้งครับ
ครับ ใส่ประมาณครึ่งเดือนที่แรกก็ครึ่งเดือน
15 วัน
ครับ
15 วันครั้งหนึ่ง
ครับ
ต้นละประมาณกิโล
ก็ผมใช้ไป4 ตันแล้วเนี่ย
ใช้4 ตันนะ
ครับ
นี่กี่ต้นนะ
64 ต้นครับ
64 ต้นใช้ไปกับ4 ตันแล้ว
ครับ
หญิงเกษตรเรามาบำรุง15 วันครั้งเลย
ครับ
หมายความว่าเราใช้หญิงเกษตรมาเริ่มต้นเลย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้คู่หูเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน
ใช้คู่หู ฉีดต้นฉีดใบ
ตอนเราใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ก็ ช้อน20 ช้อนต่อน้ำ200 ลิตรอย่างน้ำ200 ลิตรครับ
อย่างน้ำ
เอ้ย200 ซีซี
200 ซีซี
200
ไคโตซาน200 ซีซี
ครับต่อน้ำ1 ถัง
ต่อน้ำ1 ถัง20 ลิตร
20 ช้อน
น้ำ20 ลิตรเหรอ
น้ำ200 ลิตร
200 ลิตรอ๋อขอโทษครับ
200 ลิตรสอง
น้ำ200 ลิตร
ไดโนซาน
เวอร์แพนสีดำนั่นนะครับประมาณ 20 ช้อน
20 ช้อน อันนั้น
ไคโตซาน
200 ซีซีครับ
200 ซีซีนะครับเอา
แล้วมาตอนโตนี่
นั่นกี่วันครั้งนั่นกี่วันครั้ง
ที่แรกก็ อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
แล้วมาก็15
โอ้7 วันครั้ง
วัน
15 วันครั้ง
พอลูกเริ่มโตเขาก็เป็น15 วันครั้งแล้วก็บางทีก็ดูถ้าไม่มีแมลงรบกวนอะไรก็ อาจจะเลย15 วัน เพราะถ้าไม่ว่างอะไรเงี้ยแมลงไม่มีรบกวนลูกใบอะไรเงี้ยก็ที่ก็เลยไปหน่อยครับ
และเคมีเราใช้ไหม
เคมี
พวกกำจัดแมลงกำจัดโรค
ใช้
มีครับใช้
ใช้ควบคู่ไปด้วย
ควบคู่ไปด้วย
ครับ
ผสมในถังเดียวกันเลย
ครับ
ที่เราใช้เคมีนั้นมีอะไรบ้างครับที่เราใช้อะ
พวกยาหนอนครับพวกหนอนเงี้ย
อ๋อ
ยาหนอนยา
พวกหนอนเชื้อราอะไรเงี้ย
เพี้ยพี่จักจั่นเนี่ย
แล้วก็มีก็สมไปด้วยที่ก็100 ซีซีอะไรเงี้ย
อ๋อมันผมอยากถามเลยตอนแรกที่ต้นมันโทรมนะคำว่าโทรมเนี่ยมันโทรมขนาดที่เรียกว่ายอดไม้กวาดหนึ่งแล้วอะไรครับต้นมันมีลักษณะยังไง
เนี่ยต้นเนี่ยพอฉีดไปแล้วต้นเนื้อมันรัดดีนะครับเนี่ยอาจารย์
กี่วันแล้วเราเห็นว่าเนื้อเปลือกมันรัดดี
ผมใช้ประมาณตอนนั้นกำลังออกดอกเลยแล้วผมก็มาดูเอ๊ะเนื้อมันรัดดีเมื่อก่อนเนี่ยรอบต้นเลยเนี่ย
มีแต่แผล
มีแต่แผลรอบต้นเลยครับ
ต้นจะเยิ้ม
เหรอ
เยิ้ม
พอฉีดไปแล้วต้นไม่เยิ้ม
อ๋อเหรอครับ
ต้นแห้งไม่
ต้นแห้งดี
มีเยิ้มเลยนะครับ
อ๋อเหรอกี่วันเราเห็นความเปลี่ยนแปลงครับ
ประมาณเดือนนะ
เดือนนึงนะ
เดือนหนึ่ง
ครับ
เดือนนึงก็เห็นแล้วนะ
เดือนนะครับ
เดือนหนึ่งนี่ที่เห็นเปลี่ยนแปลงชัดเลยคือหนึ่ง
แทงใบแทงยอดมาเลยแล้ว
แทงใบ
อ่า
ใบสวย
ครับ
ใบยาว
ครับ
แล้วก็ ผมก็ฉีดยาฆ่าแมลงช่วย
ครับ
กันตัวแมลงลงไงครับ
ครับ
กลัวใบจะเสีย เนี่ยผมทำแค่ใบครึ่งเองที่มีลูกเนี่ย ใบครึ่งเองไม่ได้ 2-3 ใบแบบเขานะ
นะ อ๋อเหรอ ปกติเขาต้องทำ3 ใบ
ครับ
มันถึงจะให้ผลที่ดี
ครับ
เราทำใบครึ่ง
ครับ
อันนี้ทำใบครึ่ง
แล้วผลเป็นยังไงแตกต่างกับปีก่อนๆยังไงปีที่แล้วที่ผ่านมายังไง
ดีกว่าปีที่แล้วเยอะครับปีแล้วได้300,000 กว่าบาท
ปีนี้โอ้โหเราพูดเป็นเงินเลยนะปีนี้เราคาดว่าได้เท่าไหร่
ทีนี้ก็คาดว่า
2,000ลูกเลย
มัน
อีกเท่าตัว
เกือบ 2,000 ลูกอะ
2,000 ลูก
ครับ
มันกี่แสนกันถ้าเป็นเงิน
อีกเท่าตัว
ก็มันอยู่แล้วแต่ตา <laughs>
ดูราคา
แล้วแต่ราคาครับ
นั้นเราเอาเงินมากำหนดไม่ได้แต่ปีก่อนเราได้กี่ลูกอะปีก่อนตอนที่มันอายุ7
ครับ
ปีอะ
เพราะว่าอยู่ประมาณ1,000นะ
พันเศษมั้ง
พันลูกนะ
ครับ
ประมาณ1,000ลูก
พันลูกโอ้โหก็หลายตันอยู่เนาะกี่ตัน
3 ตัน
ตาม
3 ตันเนาะพันลูก3
3 ตัน
ตันปีนี้เราว่าคาดว่าได้กี่ตัน
ปีนี้ก็กล่าวว่าคาดว่าสัก6 ตันเนี่ยได้ไม่ได้ยังไม่รู้ครับ
โอ้โหแต่ว่าขึ้น6 ตันแน่
ครับ
คาดอย่างนั้น
ครับ
2 เท่าโอ้แปลว่า ถ้าผมจะขออนุญาตให้ พี่ซอสรุปลุงซอสรุปหน่อยว่า1ใบดี
ครับใบดีครับ
ใบดีนี่อธิบายผมอีกนิดหนึ่งครับมันดียังไง
คือผมใช้ไปแล้วก็ ประมาณครึ่งเดือนอะแล้วมันแทงใบแทงยอดดีครับยอดมันเดินยอดดีแล้วก็ใบแทงมาใบยาวใบโต
เอาละใบดีใบแทงยอดมาดี
ครับ
นะครับใบโต
ครับ
นะครับมาพูดถึงลำต้น
ลำต้นก็ดีลำต้นที่เคยเยิ้มในแห้งที่เป็นแผลเนี่ยเนื้อรัดเร็ว รัดเหมือนกับที่ไม่เคยเป็นแผลเนี่ย
อ๋อ
ยิ่งตัวเนี้ย
เป็นแผลจะหายเลย
ครับ เป็นแผลหายเลยนะ
ตัวเนี้ยจะขาดเลยผมขึ้นไปดูโอ้บอกมันสร้างเนื้อเยื่อเร็วอะสร้างเนื้อเยื่อที่ต้นเร็วมาก
ครับ ใบดีต้นดี
ครับ
ไม่มีเยิ้ม
ครับ
นะครับ
ไม่มีเยอะ
3ดอก
ดอกก็ดีครับดอกโอ้ยดอกสะพรั่งเลยเนี่ย
ใบดี
ครับ
ต้นดี
ต้นดี
ดอกดี
ดอกดีครับ
ผลผลิตครับ
ผลผลิตก็ดีกว่าปีที่แล้วเยอะครับ
ได้มาแล้ว6 ตันแน่นอนปีนี้
ครับครับ
จาก3 ตัน คำว่าผลผลิตดีคุณภาพของผลผลิตเลยครับเช่นน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้ำหนักก็ดีครับภูโตลูกสวยเนี่ยไม่มีที่เนี่ยลงไม่มีโบ้
ไม่มี
อยู่มัน5-6 กิโลสูงสุด
ก็ยังลงกล่องอยู่
ครับ
เขาเรียกว่าลงกล่องส่งจีนกันแล้วว่านั้นนะ
ครับครับ
ครับผมก็ถือว่าครบถ้วนหมด
ครับ
ลักษณะหนามทรงลูกเหรอครับ
ส่งลูกสวยน้ำสวย
ครับ
พอข้าเห็นก็ว่าสวยทุกคน <laughs> ครับ
เหรอครับเขาพูดกันอย่างนั้น โอ้โหลุงซอครับหมายความว่าผลเรานี่ครบถ้วนกระบวนความ
ครบครับครบ
ถ้าตรวจแป้งตรวจอะไรเนี่ยถือว่าเต็มที่
โอเคครับ
โอ้โหเรียกว่าครบถ้วนทุกอย่าง
ครับ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับในสวนลุงซอ ที่เรียกกันว่าตั้งแต่ใบนะครับต้น ดอกผลเป็นที่พึงพอใจคาดการว่า ในปีนี้ เป็น2 เท่าจาก3 ตัน 6 ตันว่างั้นเถอะนะครับต้องไปถามครับ ที่ปรึกษาซึ่งท่านก็มีสวนและท่านก็เห็นผลของสามเกลอนะครับว่ามีประโยชน์มากจึงมาแนะนำลุงซอ ท่านก็จะให้ข้อคิดสั้นๆว่าที่ท่านมาทำนั้นนะครับท่านมีสวนมีกี่ต้นกี่ไร่อายุเท่าไหร่ท่านจะกล่าวโดยสรุปแล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นนะครับเป็นประโยชน์อย่างไร ดีอย่างไรถึงมาบอกลุงซอต่อครับพี่คิดครับ
ครับผม ก็เริ่มใช้ตั้งแต่ ใส่ปุ๋ยนะบำรุงต้นมาตั้งฤดูกาลที่แล้วนะบำรุงต้น ทำใบ ฉีดใบมา สมบูรณ์ดี
ครับ
แล้วก็เรียกดอกฉีดแต่ท้องกิ่งเรียกดอกมา ก็ถือว่าโอเคต้นไม่เยิ้มใบดีสวย
ครับ
ครับผมแต่ของผมมันจะทุเรียนสาวทุเรียนสาวอาจจะมีใหญ่บ้างนิดหน่อย
หมายถึงผลผลิตมาก็จะเรียกมีโบ้บ้างนะครับ
ใช่นิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคอยู่ครับฮะ
ครับผม แต่โอเค
ฮะ
สิ่งที่สำคัญคือที่พี่คิดได้มาก็คือหนึ่งนะครับเรื่องใบ
ฮะใบดีใบดีมาก
ถูกไหมครับ แล้วก็เรื่องดอกฉีดใต้ท้องกิ่งด้วยช่วยเขาด้วย
ดอกออกมาดีฮะ
ตอนที่เขามีหลุดร่วงอะไรบ้างไหมครับมีเรื่องของการหลุดร่วง
ก็มี ดินฟ้าอากาศนะครับก็มีมั่งนิดหน่อยแต่ก็โอเคอยู่ครับก็ได้
โดยความชื่นชม
ฮะก็มากกว่าปีที่แล้วอีกเท่าตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่ฮะ
ตอนนี้อายุ5ปีใช่ไหมครับ
5 ปี
5ปีแล้วตอนที่4ปีนั่น
ก็ได้ไม่เยอะ
ได้สักเท่าไหร่ครับไม่กี่ต้นครับพี่คิด
ก็ประมาณ150ต้นได้
150ต้นเป็นหมอนทอง
หมอนทองล้วนเลยฮะ
ครับแล้วก็เราได้หนึ่งก็คือว่าต้นสวยละไม่เยิ้มอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ
ผมชอบตรงนี้แหละ
ครับ
ที่ต้นไม่เยิ้มนะครับ
ต้นไม่ป่วยฮะ
ไม่
ต้นดี
ผมชอบ
ป่วย
ต้นไม่ป่วย
ฮะ ชอบตรงนี้ฮะ
เอา
ฮะ
นี่ถือเป็นไฮไลท์เลยนะ
ฮะ
พอต้นไม่ป่วยใบดี
ใช่ผมชอบตรงนี้
ดอกมา ผลผลิตก็ดี
ถ้าต้นป่วยก็แหมเรา ปลูกใหม่นะลำบาก
ครับ
ฮะ
และต้นสาวด้วย
ต้นสาวด้วย
ต้นเรียกว่าถ้าเป็นภาษาโบราณเขาเรียกสอนเป็นเนาะ
อืม
สอนให้มันเป็นสาวสอนให้มันออกลูกเนาะ
ใช่ ให้เขาเป็นลูกก่อน
ให้เป็นลูกก่อนเพื่อนพ้องพี่น้อง ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ ท้ายสุดท้ายนี่นะครับก็คือหมายความว่าเป็นเรื่องของการที่จะได้กล่าวนะครับเชิญชวนว่าสิ่งที่เขาประทับใจนั้นนะครับโดยเฉพาะลุงซอกับพี่คิดเนี่ยเขามีความประทับใจโดยเฉพาะวันนี้บอกชัดเจนครับว่าต้นสวยใบสวยนะครับดอกดีผลผลิตมีคุณภาพที่สำคัญครับเขาจะบอกกับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับพี่ซอครับว่า ให้ช่วยกันนะครับมาดูกันผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์อย่างนี้จะช่วยเขาในการที่จะลดต้นทุนด้วยและเพิ่มผลผลิตอย่างไรเรียนเชิญครับพี่ซอครับ บอกเขาเลยครับผม จากความใจ
อยาก พี่น้องคนไหนชอบ ก็ลองมาถามผมดูได้ครับ มันใช้ดี ให้ผลผลิตดีแล้วก็ต้น ไม่มีโรคไม่มีอะไรนะครับ <laughs> แต่ถ้าใครอยากจะลองก็ได้ครับ
โอ้โห นี่ก็ถือว่าใครอยากจะลองก็ได้นะครับผม <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องการลองนะครับ
ก็มาถามผมก็ได้ว่าใช้ยังไงอะไรเงี้ย
เขา ครับ นี่เขาเรียกว่าลองดีลองของดีๆอย่างนี้รีบลองกันเถอะครับท่านทั้งหลายครับไปลองดีอย่างอื่นอาจจะเจ็บตัวได้แต่ลองอย่างนี้เรียกว่าเงินเต็มกระเป๋าแน่นอน
ไม่แพงต้นทุนด้วย
ลองของดีๆอันเนี่ย
ลดต้นทุนได้เยอะเลย
ครับ ไม่แพงต้นทุนลดต้นทุนได้เยอะก็หมายความว่ารวมกันเสร็จเลยนะครับว่าลดต้นทุนเป็นเรื่องสำคัญปัจจัยสำคัญที่สำคัญครับบอกว่าเรื่องของสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นการลองมาดูกันว่าของดีๆอย่างนี้ลองดีกันเถอะนะครับพี่คิดครับในนามที่เรามาแนะนำเขาเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ให้กับลุงซอเนี่ย
ครับผม ครับ
พี่คิดอยากจะบอกอะไรเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าบ้างครับ
ครับผมก็ ผมอยากให้มาทดลองใช้ดูครับ เพราะว่าผมทดลองใช้เองก็ถือว่า มันดีครับ ไม่เป็นโรคผมชอบตรงนี้ไม่เป็นโรคใบดี ต้องลองมาใช้ดูครับ ฮะ ครับผม
ครับผม พอกันนะครับทั้งคู่คือมีความมั่นใจพูดได้อย่างนี้ในลักษณะที่มาจากหัวใจของเขาเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ
ที่ได้ให้ความกระจ่างกับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับยังติดตามผลการทำงานของสามเกลอทั่วดินแดนไทยเพื่อพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยครับหันมาใช้สิ่งที่เรียกกันว่าอินทรีย์เพื่อพัฒนาคุณภาพและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกับคลิปดีๆอย่างนี้อีกครับวันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพลนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้